อรุณสวัสดิ์วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลมีแข่ง แข่งไม่ค่อยเยอะครับในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ มาเล่าให้ฟังนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ ยู ซี แอล ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง อ่านัดที่สองมีแข่งอยู่หนึ่งคู่นะครับเมื่อคืนนี้ ก็คืนนี้ก็จะมีคิกออฟอีกหนึ่งคู่นะครับ เมื่อคืนนี้ได้คู่ เข้าไปรอชิงเรียบร้อยแล้วดอร์ทมุนด์นะครับ ไปเยือนเปแอสเชก็ หนังม้วนเก่าครับชนะเปแอสเชคาบ้านอีกแล้วศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้ดอร์ทมุนด์เข้าไปชิงชนะเลิศรอไปชิงชนะเลิศ ระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดเข้าไปรอชิง คู่ของเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกที่จะคิกออฟกันคืนนี้แอดคาดว่าเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกฟัดกันนัวแน่คืนนี้ ก็ เปิดเปิดบ้านรอแล้วครับเรอัลมาดริดคืนนี้น่าจะน่าจะเป็นต่ออยู่เสียงเชียร์ปารีสแซงต์แชร์แมงยังไปไม่ถึงฝั่งฝันแหมท่านซิกท่านซิกโมโหแน่นอนแน่นอนงานนี้ กูรูท่านหลายท่าน กล่าวว่า เปเชได้เปรียบในบ้านน่าจะเปิดบ้าน ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้โดยจะชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ อะไรก็ว่ากันไป สองหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปที่ไหนได้ หนังม้วนเดิมครับดอร์ทมุนด์เก่งจริงๆครับเก่งจริงๆครับเก่งในบ้านไม่พอมันเก่งนอกบ้านด้วย แมตช์แรกนะเกือบโดนเปเชหลายดอกนะครับ ทีเนี้ยดอร์ทมุนด์ มาเยือนบ้างเนี่ยเปลี่ยนแผนครับจากรับเป็นรุกจากแต่ก่อนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยก็ก็ก็รุกบ้างอะไรประมาณนี้แต่ แต่มาที่เปเชก็เปลี่ยนแผนนี่ครับจะไปรุกทำไมไปเปิดหน้าทำไมครับรอสวนอย่างเดียวเราชอบดอร์ทมุนด์ชอบอยู่แล้ว มามาบุกมาบุกมาฉันจะรอสวนก็สำเร็จเนี่ยครับ ร้องเพลง You Will Never Walk Alone เออแต่ว่าไปไม่เยอะนี่หว่าเมื่อคืนนี้ พลพรรคเสือเหลืองไปไม่เยอะหรอกกองเชียร์ แต่ก็ได้ร้องเพลงอยู่ที่เมืองดอร์ทมุนด์ที่เยอรมันนะฮะ You Never Walk Alone อีกแล้วอืม ก็ดีใจ กับแฟนบอล เยอรมันด้วยนะครับ ทำสำเร็จครับดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์นี่เก่งนะครับแต่ก่อนเนี่ยแหม ในยุคที่เจอกันเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็ทูเคิลฟัดกับทูเคิลก่อนเนี่ยก็ยังเกือบ เกือบน็อกดอร์ทมุนด์ไม่ได้ว่างั้นเถอะอืม ส่วนคืนนี้เรอัลมาดริดครับกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้เดาไม่ออกครับแมตช์แรกเสมอกันมาสองประตูต่อสองเอ้ยสกอร์รวมนะครับขออภัยลืมลืมพูดสกอร์รวม ก็ดอร์ทมุนด์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสกอร์รวมส่วน ส่วนบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองอยู่ เดี๋ยวมาห้ามหันกันในคืนนี้แหละคิกออฟกันคืนนี้เลยรู้ดำรู้แดงกันไป เออ ก็เดี๋ยว คืนนี้ตีสองนะครับตีสองนะครับขึ้นต่อวันพฤหัสติดตามรับชมรับเชียร์กันได้ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ